เลยครับหมัดขวาของเด่นลำเปา
สวัสดีครับผมเลยอาจารย์ฟลุ๊คฟิวกันแล้วนะครับวันนี้อยู่ช่วง
และหมัดขวางเลยครับแต่แกลุกขึ้นเร็วเหลือเกิน
เอาชีวิตรอดในซี
ประเภทเตะตาล้มลุกแล้วดูครับหมัดซ้ายโดนขวาก็โดนครับ
นะฮะ เอาชีวิตรอดนะฮะสร้างบ้าน EP 1กันนะฮะ
เปิดด้วยฮุกซ้าย
ผมก็ต้องขอมีเนี่ย
จริงครับ
ไปเอาชีวิตรอดหามา
เต็มครับ โอ้ ความหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับที่เปิดตัว แน่นอน แล้วมา เสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายอีกแล้วครับขาวผ่อง มาหนีแล้วครับขาวผ่องเดลเปาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน พยายามจะรวบในครับ เด้งเลยโอ้โหเนื้อเน้นเน้นเลยครับ
โอเค
มา
เดี๋ยวเรา
คนละดอกคนละที
มาสร้างบ้านกันนะฮะ
หัวชนกันเลยครับ
ก็
โอ้ ตัวของทางด้าน
แหลกหนึ่ง เดี๋ยวนะ
มา ปักลูกก่อนครับแล้วล็อกในพยายามจะเด้ง เสียบซ้าย
ขอสร้างบ้านก่อนละกัน
เดลบาพยายามจะสวนด้วยศอกขวา ขาวผ่องเบียดเข้ามาตัดล่างสวยครับ
นะผมจะไม่มีการ
โอ้โห
สกอปคลิปหลักแต่ตัดได้นะ
ทำไปแล้วตบด้วยศอกขวาครับเจอล็อกในเด้งตี
ขอตัดนะกัน
เสียบขวาเสียบขวาอีกแล้วครับ
แลบ
โอ้โหวงในนี่ขาวผ่องนั้นฉายแววเลยครับ เสียบดันเข้าไปโอ้โหแข็งแรงจริงครับ
แลกดู
นี่ครับดันมาเสียบมาแล้วตีเจอศอกขวาโอ้เด่นละเปาก็ ฉกฉวยจังหวะได้ดีครับ เอาครับมาออกแทงเข้า หน้าอู้แกตีไม่สนเลยครับ ช่วงลำตัวแล้วขึ้นบน ทำไว้ ไม่ยอมเหมือนกันครับเด่นลำเปา ขาวผ่องเบียดมาเด่นลำเปาต่อยลำตัว แล้วตั้งแขนสู้เสียบเข่า
เคผมขอ
แขนแล้วฟันศอกครับเด่นลำเปา
เงียบหน่อยนะกัน
ในขณะที่ขาวผ่องนั้นพยายามจะล็อกแล้วบินตี ขึ้นบนครับโอ้ แลกกันสนุกเหลือเกิน โอ้โห
เคประมาณนี้
ท่านผู้ชม สีเหมือนกันครับคู่สองแต้ม
อันนี้ไม่ต้องจำเป็นนะครับที่ต้องใช้ที่ขุดนะ
ซ้าย ศอกขวา ล็อกเข้ามาพยายามซ้าย แหวนมัน ออกเข้ามา ศอกล่างโอ้โห เองครับ โอ้มาแล้วต่อยลำตัวแล้วสลับบน ล็อกใน โอ้ล็อกในแล้วตีไม่ได้ครับ เป็นฝ่ายเดินเข้าหาเขาบอกพยายามจะล่าง เด่นละมาวางแข้งขวา เขาบอกเสียบ โอ้ สีได้แล้วพยายามจะปัดขึ้นครับเด้งตี จังหวะสุดท้ายเป็นของทางด้านเดชลำปาวโอ้ ครับ ต่อยบนสลับล่างแล้วเจอเหลี่ยม มาหมัดขวาหมัดซ้าย เสีย เสีย โอ้แกเห็นนี่มันเข่าดูครับจะขึ้นบน
ครับขอโทษนะฮะ เสียง ครับเป็นไงฮะ
นายกสมาคม
คุณ
โอ้ยเดือดจริงๆครับ
ไป ไม่ได้ไปก่อน
มวยไทยแบทเทิล
มันจะยาวนะบ้านเราก็จะไม่ใช่ของกากาแล้ว
สังเวียนที่จะทำให้คุณลุ้นทุกวินาที
อ๋อ ปากว่าสี่
ไฮไลท์
เคยชิม
สัปดาห์นี้ชมผลงานอันสุดยอดของเหล่านักสู้ UFC
ก็ทำได้นะ
แข่งขัน ในไฟต์ กับ
รู้หน่อยนะ
นาทีขอตรงต้องดู
เดี๋ยวนะ ตัดก่อน โอเค นี่
แข่งศักดิ์ศรีจริง
โอเคครับก็ต้องขอ
เป็นศึกระหว่างคนใต้
เงียบไปสักพักนึง
โอ้ ไม่มีใครยอมใครเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห
เพราะผม รีบ ไม่รู้อะไร
โอ้ก็บอก
ชีวิตเรา เขาได้ไหม
ของเจ้าขาวผ่องก็ไม่ธรรมดาครับปักแรง
เดี๋ยวดูกันนะ
ขวา ตบศอกขวาอีกแล้วครับตบซ้ายตบทันทีครับ
นี่ครับอย่างนี้เลยนะครับก็ ครับ
แลกกันเหมือนกับ แรงตี แข้งซ้ายก่อนเลย
โหลดสภาพ
โอ้มาแล้วมา ทำไว้แข้งซ้ายแข้งขวา
โอเค
ล็อกใน
เราเอาชีวิตรอดแล้วเนี่ย โอเค
ขาวทองเบียดไปเดินมาก็ไม่หนีครับปักหลักแรกล็อกใน ผมตีผมแล้วเสียบ
ก็นะ
โอ้จังหวะเด้งตีครับตี พยายามจะเล่นเกมครับ เจ้าขาพอง โอ้ย เด่นละไม่หนีครับดูครับ แข้งขวาโอ้ โอ้โอ้แม่ระวังครับแม่มันยังจะเฉยครับแต่นี่
โอเค
ลุกขึ้น
เพราะผมไม่ชอบเอาชีวิตรอดไปคนเดียวนะ
ขามันอ่อนเลยครับโอ้เหมือนจะโอ้ย
ไปดื้อๆครับ
อ้าวล็อกได้
พยายามจะตบแล้วตบด้วยศอกขวาก็เติมด้วยหมัดโอ้โหศอกขวามาอีกแล้วครับ
แม่ก็ยังเดินครับ โอ้แล้วศอกซ้ายโอ้ โอ้ยมา โอ้ยเอา
ไม่ลงอยู่ ยังไงก็ไม่ลงครับศอกซ้าย
โอ้โหเตะอ้วน โอ้พยายามจะเอาคืนครับแม่ แต่เรี่ยวแรงมันอ่อนล้า ครับ อ้าว แล้วไม่ไหวครับโอ้ย โอ้ผู้ชนะถึงกับต้องหล่นครับโอ้คง หมดแรงไปเหมือนกันครับ
เรารีบวิ่งไปฮะ
เด่นลำปาวก้าวไกลยิม
โอ้โหส่วนทางด้านผู้แพ้อย่างขาผ่องครับท่านผู้ชม
โอ้
โดนไปแต่ตัวเองไม่ยอมหล่นจริงครับ
สู้จริงๆครับ
ดูครับศึกแห่งศักดิ์ศรีของ จังหวะ ศอกใน เกี่ยวได้รวบลงมาครับดูครับซ้ายโอ้โดนไม่หล่นครับ
ยืนสู้ครับแต่โดนเยอะกรรมการพิจารณาแล้วครับแม่ ดูครับ
โอเค
ซ้ายแล้วศอกขวาครับโอ้ย
ปิดเกมครับ ขวาตรงยืนนิ่งเลยครับซ้ายมาแล้วก็เติมด้วยศอกขวาครับปิดเกมครับ
โอ
โอ้สุดยอดจริงๆครับวันนี้ใครก็ใครยิงเป็นแชมป์ครับพัชรดี
เค รอด
โอ้ผู้ชมครับสมศักดิ์ศรีมวยสองแป้นคู่สุดท้ายจริงนะครับต้องบอกว่ามันสะใจนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลย ผู้เจ้าของมวยคู่นี้จะมีรางวัล Battle หรือ Super Battle
ไอเนี้ย
ปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทย
โอเค เดี๋ยวผมต้องขอตัดแป๊บนึงด้วยละกัน เดี๋ยวถ้าไปเล่นนอกรอบแบบ เมียมแบบประมาณ แต่ผมถ้าเล่นนะผม ก็จะเล่นไป ลืมเลยว่าต้องอัดอยู่
ในค่ำคืนวันนี้ครับ
โอเค
และขอเรียนเชิญนะครับคุณอาทิตย์จันทร์ขำครับหัวหน้าก้าวไกลยิมครับ
ตัด แค่นี้
นี่คือ นักมวยดัง
เฉียบแป๊บนะ
นั่นเอง
โอ้ยกูเล่นไม่นานทีแยะ
และ
นี่กู
เสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากกรุงเทพมหานครบัวขาว
รับปิดปัด เต็ม
ลืมแต่มีอย่างก็ ฮะ มึงเล่นไพ่เหรอ ไม่เรียก
ครับก็ มันจะไม่ได้เกมโทรศัพท์ นะ ไปครับ ผมก็ได้ไปครับ ชุดเหล็กอะไรมา
บัวขาว
นี่
และคู่ชกของเขาครับในมุมแดงครับ
ใส่ครบแล้ว ผมก็มีของครบนะฮะ
นักชกชาวอำเภอสุวรรณคูหา
ก็ ถามกูก็มี
จังหวัดหนองบัวลำพูวัย 4 ปีครับเป็นมวยบูอาวุธครบเครื่องวงในเหนียวแน่นได้เหลี่ยมทรงมวยนะครับผ่านการชกมาแล้ว32 ไฟต์ชนะ 17 แพ้ 10 ชนะ 17 นะครับแพ้
ครับ
15 ไฟต์ครับ
แล้วเพลงก็ ผมก็เลยหาเจอสัตว์ ไอ้เหี้ยเลยดังแบบ มันจะอะไรทางการบ้านนั้น
และจากนี้ขอเสียงนักชกในมุมแดงจากหนองบัวลำพูยอดกฤษดาดาบรัน
กูลืมหาเตียงด้วยสัตว์ เล่นของเพลิน เล่นเพลินเนี่ยฮะเลยลืมเลย เกมไม่ใช่ไม่เกิด เดี๋ยวเรา หาจะค่อยหาใหม่
แล้วก็เป็นนำถึงคู่เดือดของรายการ The Battle 99 นั้นสรุปไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นผลงานของก้าวไกลยิมครับที่คู่สุดท้ายเดลปาก้าวไกลยิมนั้นเป็นฝ่ายพลิกชนะน็อกขาวผ่องเพชรก้าพัทยาครับทำให้ทีมนั้น
โอเค เดี๋ยวนะ
คว้าโล่ชนะเลิศไปครอง
โอเค ครับ
เรามีมวยมันประจำรายการครับยอดกฤษดาดาบรันสารคาม
ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราตัดก่อนแล้วกัน
53 กิโลกรัมก็เจอกับบัวขาวหมอกไทย นี่ต้องบอกว่า
อย่า ไม่ต้องหัวไม่ต้องหัวเราครับตลอด
ทางด้านบัวขาวมวยไทยครับ แก้เก่งคม
ครับจากเมืองคลองสองวาจังหวัดกรุงเทพมหานครวัย 17 ปีครับ
โอเค
160 เซนติเมตร เคยชกที่นี่แล้วครับที่แม็กมวยไทยมาแล้ว2 ครั้งครับแพ้รวดครับที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยอจันทร์อุบล ส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับยอดกฤษดาจากมหาสารคามครับนายกฤษดา หิ้วซิ่งครับจากอำเภอ สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับ วัย 15 ปีสูง160 เซน 62 เซนติเมตรครับลูกศิษย์ของร้อยตำรวจโทยุอนันต์ยศพลครับ
หรือว่าหมวดลันครับประธานชมรม
โอเค
ภาคอีสาน คนนี้นะครับที่ทำให้ วงการมวยอีสานนั้นกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งครับ
ประมาณนี้นะครับ
ได้ว่าแกจะได้ที่ลงแขก รวมตัว
โอเคก็สว่าง
เตอร์ ทั่วทุกจังหวัดของภาคอีสานนะครับใครทำงานก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
มากมายครับ
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นคุณเอ๋ พรสาคูคุณผู้ชมที่ขยันนะครับแล้วก็ท่านนายแพทย์
เจ็ด
กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่สนับสนุนหมวดลันโดยตรง
นี่วิธีนะ
มากมายไม่ว่าจะเป็นเสี่ยต้อมคุณบัว
หน้าเห็นบ้าล่ะ
โอ้คุณจอมพลคุณเอครับโอ้นี่นะครับชุดนี้ทำให้วงการมวยภาคอีสานเนี่ยไปไกลครับ
กูก็ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้
คือทุกคนมีใจเสียสละนะครับโดยทางการนำทัพของหมวดรันเอาละครับมาคู่ที่ของหมวดรันกันต่อครับมาแล้วครับเดินหน้าเลยครับ
เดี๋ยวกูขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมัน
15 ต่อ 17 ครับ
เจ้ากูอยากเก็บ ไปครับ
คู่นี้ไม่มีรางวัลโบนัส super bonus battle super battle
โอเค
แต่เรายังมีรางวัลพิเศษให้นะครับถ้าต่อยสนุกครับ
แข้งซ้าย
เดี๋ยวหาของนะ
ตัวครับพยายามจะขวางหน้าเขี่ยมา
นานไปล่ะหู
ลูกศิษย์ของหมวดรันที่ศึกษามาอย่างดีเลยครับ
กลับกาก มีนุ่งเวลหนึ่ง
บวกต่อครับ
ยอดกฤษดาเบียดเข้ามา
เฮ้ย มึงโบเนี่ย โบแวะอะไรอะ
ขวาคอ
โบเนี่ยอะไรวะ
เขี่ยขวา
ทำไมมีเวลจะไปหาของอะ
สวน
ต่อยน่ารักเหลือเกินครับ
ผมอยากฮะ
กิโลกรัมขยับมาเจอซ้ายหน้าแล้ววางทับแข้งขวาครับบัวขาวแล้วพยายามจะต่อยหมัด
ผมรู้ว่าวิธีการบ้านผมจะมาจุด
ยอด กฤษดาสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน
แข้งซ้ายหน้าเจอยอดกฤษดาเกี่ยวแล้วคืน ขวาสวนเข้าไปครับ วงในแล้วยืดใส่กันตลอดเวลาครับหัวแข้งซ้ายหน้าและหมัด1-2
ได้เลย พี่
บัวขาวได้คล่องตัวเหลือเกินครับแต่ยอดกฤษดา
มาเอามาพี่ขอมาพี่ขอมาพี่เรามาพี่
เตะหน้าเข้าหา ออกครับทางด้านบัวขาว
มาเล่ากันเอา
ขยับจอล่างก่อนครับยอดกฤษดา
โอเค
บัวขาวพยายามจะจอล่างแล้ววางแข้งซ้ายหน้าหมัดพยายามจะทำลายจังหวะของยอดกฤษดา ยอดกฤษดาด้วยหมัดขวา
ไปไป
มาเป็นชุดเหมือนกันครับ
ดูแล้วทำเอาไว้แข้งซ้ายทำแล้วต่อยหมัด ลงมาสู้ครับทางด้านยอดกฤษดา
อยู่กับหมวดรันนี่เรื่องของหัวใจนั้นต้องเกินร้อยครับไม่เกินร้อยเหมือนลูกพี่นี่ไม่เลี้ยงเลยครับดูครับยอดกฤษดาโอ้โหหมัดขวาเจอสวนเหมือนกัน
เคบ้าเสร็จแล้วนะ
ไป ออกเป็นชุดจริงๆครับบัวขาว
เดี๋ยวหาก่อน ตอนนั้นกูกลับเกิดกูเจอแกะแล้ว
มีทักทายมีอย่างฟ้าพยัคฆ์
กูกลับกูเจอแกะอะไร
โอ้มีขวัญใจเลยครับแม่
โอ้ยจะเกิดอยู่ไหนเนี่ยโอ้โน
ได้ชนะไม่รู้ครับแต่สนุกเหลือเกินครับฟ้าพยัคฆ์ โอ้ตีถีบครับยกกฤษดา
กูข้ามาได้ไงเนี่ยกูว่าจะ
ทางด้านโอ้ได้ครับ
กูอยากจะบ้า น บ้านสักหน่อยไหม
ทำการบ้านมาอย่างดีเลยครับลูกศิษย์ของครูรัน
โอ้ยแม่ง
ทำได้เกมเลยครับ
ตัว จริง
ถอยอย่างเดียวไม่ได้ครับเจ้าบัวขาว
ไอ้ตัวนี้กูบอกไปของเขาอื่น
ยอดกฤษดาเบียดเข้าหาอีกโอ้พยายามจะหลอกทีบแล้วก็ต่อยหมัดแล้วล็อกในตี
แต่ว่าตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นตรงนั้นน่ะ บ้านผม จะมันว่าไงกูอยากทำที่
แต่ที่ครับยอดกฤษดา
มัน
หุกซ้ายซัด1-2ครับของทางด้าน
ที่มาครับ
บัวขาว
มันทำให้แบบบ้านแล้วมัน
โอ้บัวขาวพยายามจะ ซ้ายหน้าครับระวางแข้งขวาหมดยก
แล้วเฮ้ย บ้านอะไร บ้านอะไร บ้าน what the fuck ไงแฟ งงมากเลยที่เขาแต่
เสาร์นี้พบศึกชิงเข็มขัดแชมป์
เอ้ยกูดีมึง
กิโลกรัม ส่วนเป๋เดวิดกอต้า วันชนะสุด เพชรนรินทร์มิ่งจักรวาล กิ่งเพชรบอกมวยไทย และคู่มวย
แดกแดกแดก
น้อยเมือง
หิวหิว
ท่าเดือดจอม
หิวหิวกูหิวมากกูหิวมากไม่
วินเปิดศึก
หิวมากกูหิวมาก
เพชรอานนท์เดลลิกิตยิม เพชรชิงชัย
มาเนี่ยแหละนะฮะก็
เสมอไหน
คืนที่สร้างเรื่องแบบ
ช่อง 8ถ่ายทอดสดวัน
ได้นะฮะ
7 มกราคม
ผม นะ ให้คุณมี
ใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก
เดี๋ยว คุณมีอะไรอะหรือโอนอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้นะ วางแล้ว กดชิปวางแหละ ชิปนะโอเค แล้วก็เชื่อ แล้วรอดู โอเคครับโอเคเอาได้